เอาเลยครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคย อยู่ใน Minecraft มินิเกม Skywars นะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นแบบโหดๆหนักๆและจัดมันไปนั่นแหละครับผมก็ถึงแม้ของเราจะกาก เราก็จะชนะให้ท่านดูนะฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะแต่ก็จะพยายาม <laughs> รู้สึกมีความมั่นใจมาได้ไหนวะเนี่ยกูนะฮะโอเคไปไปได้เวลาบุกแล้วครับเดี๋ยวนะ โอ้อยากสิ่งที่ผมอยากจะได้ในเกมนี้เว้ย คือถ้าผมเล่นมินิเกมไอ้พวกแนวเนี้ยผมอยากได้แค่ไอ้นี่ก็พอเลยครับอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ อะไรวะเขาเรียกเอาเดี๋ยวเมาส์กูติดอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะเมาส์ผมเลื่อนไปติดอะไรไอ้ขอบนี่วะ โอเคไปไปไป คงไม่มีใครหันมามองนะฮึจึ๊บโอเคข้ามมาได้ครับแป๊บนึงขอดึงไอ้ผ้ารองเมาส์เดี๋ยวใจเย็นๆสิลูก อย่าวิ่งลงนะลูกนะขอร้อง มึงเดี๋ยวมึงซีด้องเลยนะโม้ไว้ตั้งเยอะต้องให้สมคำโม้เลยสิ เฮ้ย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 เหมือนมีคนไปบวกกันครับผมข้างบน ปล่อยเขาบวกกันไปโอเคเรียบร้อยเก็บเขาเก็บไปหนึ่งเขาเก็บโอ้โหเดี๋ยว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 โอ้โหเจ็บเจ็บ อุตส่าห์หายไป3หัวใจ เดี๋ยวนะ โอ้โหมันตามกันเยอะเลยว่ะ ว่าเราควรที่จะเข้าไปไหม เราควรที่ <laughs> เราควรที่จะเข้าไปไหมไม่โดนจะโอ้โหโถ่เอ้ยนึกว่ามันจะล่วงเอ้ย โอเคตรงนี้ยังมีของให้เราครับ เดี๋ยวนะ โอเคเอานี่มา ของใครไม่รู้อะแต่ที่แน่ กูเก็บ <laughs> ของใครไม่รู้อะแต่ที่แน่เอาอย่างเดียวเราอินดี้ฮะเรายังไงก็ได้เราชิวๆเดี๋ยวนะผมว่าเราจะต้องบวกไอ้คนนี้แน่เลยอะ เราอย่าเพิ่งเข้าไปบวกมันซึ่งหน้าครับผม เราดักอยู่ตรงนี้ได้ไหม เราแบบให้มันมา <laughs> มันไม่มาเลยนะ โอ้มีการต่อบล็อกป้องกันตัวเอง อะไรมึงต่ออะไรป้องกันตัวเองอะฮะมึงต่ออะไรป้องกันตัวเองอ๋อโถเอ้ยล่วงลงไปตายเรียบร้อยผมเก็บไปหนึ่ง เหลืออีกกี่คนไม่รู้อะไม่แน่ใจ โอเคมา กินก่อน อันดับแรกกินก่อนเลยแอปเปิลทอง กินแอปโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกมีอย่างนี้ด้วยเหรอมีแอปเปิลทองกับเขาด้วยเหรอเนี่ยมึงมีด้วยเหรอฮะเรียบร้อยครับผมเก็บไปหนึ่งคน กินแอปเปิลทองครับผมใช้ฮิว ใช้ยาใช้ฮิวใช้ในหลอดเดียวกันไม่ใช่ละมันคนละเรื่อง <laughs> เดี๋ยวอย่าเปลี่ยนเรื่องสิเว็บ ใจเย็นใจเย็นโอเคมาครับ ขึ้นมาข้างบนแล้วก็ ตอนนี้เหลือ1-1ใช่ไหมโอเคได้เดี๋ยวจัดให้1-1 1-1เราจะมาแก้แค้นสกายวอลเราจะมาแก้แค้นสกายวอลหลังจากที่เราทำเราหน้าแหกไปหลายรอบ เราต้องมาเอาคืนสกายวอลหน่อยละไม่ได้ไม่ได้เราต้องคุยกันสกายวอล ไหนอะอีกคนนึงอยู่ไหน เฮ้ยจะเจอไหมเนี่ยวันนี้เดี๋ยวนะ ฮัลโหล สวัสดีครับไม่ทราบว่าอีกคนหนึ่งอยู่ในเอ้ย โอ้โห เฮ้ยโอ้โหอยู่ข้างบนเลยเหรอเดี๋ยวนะเฮ้ยใจเย็นใจเย็นได้มึง ใจเย็นๆดิให้มึงจะเอาใช่ไหมไอคนที่อยู่ข้างบนมึงจะเอาใช่ไหมโอ้ยเดี๋ยวนะของเขาทำไม enchant ทั้งตัวเลยอะ ชิบหายแล้วธนูเราไม่มี เดี๋ยวนะ <laughs> ทำดาบ damage +10ไว้ ป้องกันการตายตัวเองครับผม <laughs> ป้องกันการตายของตัวเองโอเคมาอย่างน้อยดาบกูก็ damage แรงกว่ามึงอะเอาดิมา โอเคครับผมยังกินได้อยู่ยังกินได้ยังกินได้ยังกินได้บวกโอเคชนะเรียบร้อย อุ้ยกระตุก <laughs> กระตุกมีความกระตุกเล็กน้อย เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยถึงของเราจะกากกว่าแต่เราก็ต้องเล่นแบบใช้ step สัญญาว่าจะเล่นแบบใช้สมองที่สุดเท่าที่จะใช้ได้นะครับ สัญญาแต่ถ้าแพ้ก็จะด่ากันนะแต่ถ้าแพ้ก็จะมาด่ากันนะเฮ้ย จะทำให้เต็มที่แค่นั้นพอจบนะ จะทำให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ปลาลูกปลาเปิดลูกเอ้ยโอ้โหจับแมว จับแมวเลยลูกเอ้ยอย่าเพิ่งมึงอย่าเพิ่งข้ามมันนะเฮ้ยอย่าเพิ่งรีบนะเฮ้ย เกมมันยังอีกนานโอ้โหดูของดิ ทำไมให้ของเรามาดีขนาดนี้เนี่ย โอ้โหอยากจะกูจะดีใจหรือจะเสียใจดีเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้โหโอ้โอ้เดี๋ยวโอ้โหมันระเบิดแมป แล้วโอ้อะไรอะไรอะไร อะไรฮะไอ้วิ่งโดดๆมาจะมาฆ่าคนอื่นเขาเนี่ย ดูเหมือนว่าเขายังไม่ได้เอาของข้างล่างบ้านนะนั่นไงผมว่าละ ถ้าเขาเอาของข้างล่างบ้านเราไม่น่าจะสู้ได้ แต่ก็โชคดีครับผม เดี๋ยวหมาบ้านกูกัดกันอีกแล้ว เดี๋ยวใจเย็นลูกใจเย็นอย่าเพิ่งกัดกันลูกเลยนี่มึงก็จะขยันกัดกันยังเลยโอ้โหกัดทุกวันเลยเว้ย ขยันขันแข็งไม่เหนื่อยหรือไงวะ เดี๋ยวนะ น่าจะไปหมดแล้วหรือเปล่า โอเคไป ตรงนี้มีหนึ่งคนนะครับที่เรา <laughs> มีเนียน มันมีสายมันเนียนด้วยนะเดี๋ยวนะมันมีสายเนียนมาว่ะ ขอข้ามไปได้ไหม เฮ้ยไม่เอาอะ <laughs> มันเห็นเราแล้วว่ะ ไม่อยากไปแล้วอะมันรู้สึกว่ามันจะเห็นเราแล้วนะ เฮ้ยตรงนี้ก็อันตรายว่ะ เดี๋ยวอันตรายอันตรายเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหมันสู้กันแล้วว่ะ ผมว่าเรารอเป็นตัวเจือกอยู่ตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าถ้าเราเข้าไปบวกไอ้ตัวนี้มันจะต้องเข้าไปฆ่าเราแน่นอน ไอ้ตัวนี้มันต้องเข้าไปเจือกฆ่าเราแน่นอนเว้ยเพราะฉะนั้นเราต้องแอบอยู่ตรงนี้ครับจนกว่าเขาจะข้ามมาฝั่งนี้ เราต้องรอ เหมือนปลาในทะเลอะรอเหยื่อ รอเหยื่อมาใกล้ๆแล้วก็ฆ่าเหยื่อทิ้งอะไรเงี้ย ต้องจังสั้นมันต้องจังสั้นเดี๋ยวนะ เหลือ6คนเลยเหรอฝั่งนู้นมันไม่ฆ่ากันเลยเหรอวะ ดูเหมือนว่ามันไม่น่าจะไปเนี่ยครับโอเคปะ งั้นเราก็ไปเก็บไอ้ตัวนี้เลยแล้วกัน ดูเหมือนว่าเขาไม่น่าจะไปตรงกะ มึงยิงมาฝั่งนี้เลยเหรอเดี๋ยวเฮ้ยอันนี้เพิ่ม โอ้โห โคตรโหด โคตรโหดโอ้โคตรโหดโอริโอ2 บาทโอเคยังตีได้ยังจะโอ้โหตีไม่สู้อ่ะตีไม่สู้โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยมันมีโอ้โหชิบหายละข้างหน้าก็มีข้างหลังก็ตาม My God ชุดมันถึกมากอ่ะเอ้ยรอบนี้ยอมจริง <laughs> เอ้ยผมเล่นเต็มที่แล้วนะคือดูมันเดมันตีติดไฟแล้วมันก็ ชุดเกราะเต็มด้วยอ่ะแล้ว enchant ด้วยนะประเด็นโอ้โหอีบ้าใครจะชนะได้วะเนี่ย โอ้โห ของเขาโหดจริงลุมสองยังไม่ชนะเลยนะ โอ้โหถ้าเมื่อกี้กูมียากันไฟนะกับแอปเปิลทองอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหสู้ขาดใจเลยเมื่อกี้ <laughs> ต้องมีแอปเปิลทองกับอีกยากันไฟนะแหมสู้ขาดใจเลยเดียวเชียว ไม่เป็นไรเอาใหม่ครับผม <laughs> มันไม่ได้มีรอบเดียว เอาใหม่ได้เอาใหม่ได้ ไม่ได้มีรอบเดียวเสมอไปเปิดชึบชึบชึบ โอเคได้เสื้อเพชรมาว่ะ จับว่าแจ่มเฮ้ยของดีมาเว้ย ถามว่าอะไรของดีนะครับนี่แหละน้ำยา speed นี่แหละที่ผมชอบ ชึบชึบชึบโอเคไป ปายาก่อน <laughs> ปายา EXP ก่อนแล้วก็อันนี้มา enchant ครับผมเฮ้ยเดี๋ยวมันข้ามไปเกาะข้างแล้ววะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะมันข้ามไปฆ่ามึงข้ามมาฆ่าเขาทำไมมึงทำไมทำนิสัยอย่างนี้แล้วโอ้โหแม่มึงใส่ทันได้ไงวะเดี๋ยว โอ้โหตัวเอ้ยมึงใส่ชุดทัน มันใส่ชุดเร็วมากอ่ะโอ้โหถ้าเมื่อกี้กูมี enchant สัก8นะ <laughs> ถ้าเมื่อกี้กูมี enchant สัก8นะโอ้โหเสียดาย ว่าจะไปสู้เขาทันเดี๋ยวนะโอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยทำไมรอบนี้ได้ของดีจังวะ เดี๋ยวนะ หวังว่าข้างบนน่าจะเป็นดาบ enchant โอ้โห enchant จริงด้วยครับผมแต่เหล็ก <laughs> ไม่ใช่เหล็กเขาเรียกว่าอะไรนะ หินแต่มันเป็นหินไงโอเคอย่าไปยุ่งเดี๋ยว ไอ้สอง รอบเดี๋ยวโอ้ย คุณตีนเหรอฮะคุณตีนเหรอ คุณตีนเหรอมึง กวนตีนเหรอฮะมึงกวนตีนมึงเล่นปลาอย่างนี้เหรอไอ้พวกตายทำตัวอื่นเขาตายเพราะตกเนี่ย เกลียดชิบหาย เนี่ย มึงไม่เห็นเพื่อนเหมือนล่วงไปเมื่อกี้ <laughs> ไม่เห็นเพื่อนเหมือนล่วงไปเมื่อกี้ฮะ รายงานดิรายงานตัวรายงานเลยมึงรายงานเลย ไม่เห็นเพื่อนเหมือนล่วงไปเมื่อกี้ฮะ เอาลงมาเก๋าจริงเก๋าจริงก็ลงมา เก๋าจริงก็ลงมา มึงเก๋าเหรอ <laughs> มึงเก๋าเหรอช่วงนี้กำลังเป็นเทรนไม่ใช่เทรนเขาเป็นกระแสครับผม เอาไปไหนแล้ววะเนี่ยอ๋อมึงเก๋าดิมึงเก๋ามึงมา มึงเก๋ามึงมามึงเก๋ามึงมึงมามึงเก๋ามึงมามึงเก๋ามึงมามึงกูบอกแค่นั้นมึงเก๋ามึงมา มึงเก๋ามึงมาลงมา ลงมาเลยลงมาเลย อยากจะมีของ โอเคเอานี่ก็ได้ <laughs> ขอโทษทีนะครับที่เล่นแล้วเงียบ โอเคโอเคยังจะปาล์มได้อยู่ โอ้กูจะอยู่ตรงนี้กับไอ้ตัวนี้อีกนานไหมเนี่ยเอาโถมึงลงมึงต้องลงมาอย่างนี้ดิมึงจะนี่ไงมึงเอามึงตายกูเอามึงตายวันนี้กูเอามึงตายเดี๋ยวเอาตายกูตายกูตายอีกไหมเนี่ยอะไรคิดจะต่อบล็อกคิดจะต่อบล็อก เอาโถเอ้ย ไม่ให้เกียรติชุดเพชรกันเลย เอาโถ เดี๋ยวนะคงน่าจะเหลือแค่4ตัวนะครับไม่มีใคร ปาอะไรมาใช่ไหมกูขอร้องนะ คงไม่มีใครปาอะไรมา pickaxe ครับผม โอ้ตรงกลางมันมี skeleton เป็นเพื่อน2ตัวเลยว่ะ เดี๋ยวนะไปผมว่าเราน่าจะสู้ยาก1เลือดไม่เต็ม2กูกาก <laughs> เนี่ย ไม่น่าจะไปไหวไม่น่าจะไปไหวถอยดีกว่ามั้ง ชักจะถอยดีกว่าเนาะ เนาะไม่น่าจะไปยุ่งกับเขาเนาะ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  โอ้เพราะว่าเขา enchant ด้วย enchant ทั้งตัวด้วยนะครับเดี๋ยวนะ เราก็ enchant ทั้งตัวได้ไม่ใช่เหรอวะ โอ้ย โอเค enchant ทั้งตัวได้ ผมก็ทำได้นะพี่นะ ผมก็ทำได้นะพี่นะมึง enchant ชิ้นแรก enchant ชิ้น2ลูกโอเค3ไปลูก3ไปอันนี้เลยโอเค เดี๋ยวยัดก่อนยัดใส่ป้องกันตัวก่อนเดี๋ยวมันมาทีเผลอ มาแค่นี้ก็ถือว่าโหดแล้วนะตอนนี้ เราพร้อมที่จะเข้าไปบวกกับ skeleton ตัวที่1โอ้ยเดี๋ยวมึงโอ้ยเดี๋ยวจะโอ้ยโอ้ยดาบติดไฟโอ้เดี๋ยวมึงดาบมึงติดไฟได้เหรอไม่คิดจะบอกกันเลยโอ้โห เรียบร้อยโอ้โหดาบติดไฟ what the fuck ไม่น่าห้าวเลยมันอยู่ใต้เท้าเราตั้งแต่เมื่อไหร่ อะโถ่เอ้ยเสียดายเฮ้ย ยังไม่ชนะสักรอบเลยนะ <laughs> เฮ้ย ไหนบอกว่าจะมาโหดวะ <laughs> เดี๋ยว ไหนบอกว่าจะมาโหดวะแต่ทำไมแพ้หลายรอบแล้วเนี่ยเอ้ยชักจะแพ้หลายรอบเกินไปแล้วนะ ชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายแล้ว ไม่ชนะกับชาวบ้านเขาเลยขอชนะสักเดี๋ยวเอาแล้วดาบเมื่อกี้อยู่ไหน เก็บมาอยู่ไม่ใช่เหรอ อ๋อนี่ไงเอามา ขอ enchant ได้ของดีๆได้ไหมได้เลยวะเนี่ย ช่างมันละกัน <laughs> ช่างมันก็ผมอย่าไปสนใจอย่าไปถามมันเลยโอเคอ่ะปลา แล้วก็เอานี้ใส่ไป เอา ต้องใช้เลเวล3เนี่ย อะไรเยอะแยะวะเนี่ย มึงไปไกลๆดิเฮ้ย อ่ะอ้าว ไปไกลจริงเว้ย <laughs> เนี่ยไปไกลจริงเว้ยขอบคุณมากพี่ที่ไปไกลๆให้โอ้โหอะไรจะดีปานนั้นเนี่ยโอ้โถ แจ่มแมวแจ่มแมว แจ่มแมวแจ่มโคกแจ่มเสือแจ่มลิงโอเค thank you เปิดชุดเกราะมาลูกชุดเกราะไม่มาว่ะ โอ้โหมาสักกูกลัวเลยเด้อ <laughs> โอ้โหชุดมาซะเต็มชุดเลยโอ้เต็มยศเลยนะพี่นะพี่คิดว่าผมจะสู้พี่ได้เหรอพี่ฮะแม่แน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 ่ถ้าคนนี้กูก็ยิ่งเป็นหนักใจเออเดี๋ยวทำไมผมใส่ไม่ได้ <laughs> กูหนีก่อน <laughs> กูหนีก่อนเดี๋ยวอย่าโดนอย่าเอา กูเบื่อเซิร์ฟเวลาต่อบล็อกแล้วมัน กลับมาที่เดิมอะ <laughs> เดี๋ยว โอ้ยชิบหาย ต่อบล็อกแล้วมันกลับมาที่เดิมไอ้โถ่เอ้ยบ้าอะไรวะ อ้าวโถ่ต่อบล็อกปุ๊บมันกลับมาที่เดิมทันทีเลย อะไรวะสังเกตดูเมื่อกี้รีกลับไปดู รีกลับไปดู เมื่อกี้โอ้อุตส่าห์ต่อไปไกลแล้วนะ โอ้ขอเสื้อหน่อยเถอะ อย่างน้อยอ่ะไม่มีอะไรก็ช่างแต่ขอให้มีชื่อเสื้อนั่นไงกูว่าแล้ว กูขอเสื้อสักตัวนี้มันยากขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ยฮะ เสื้อเหล็กก็ได้เมื่อกี้เสื้อเหล็กก็ยังดีแต่เมื่อกี้ไม่มีเสื้อไงเพราะว่าเสื้อเป็นไอเทมที่เพิ่มทุกอย่างเยอะที่สุดแล้วเนี่ยครับ ไอ้เหี้ยกูขับตัวเองเดี๋ยว ไม่น่าเป็นสายแว้นเลยเดี๋ยวไม่น่าเป็นสายแว้นกับชาวบ้านชาวช่องก็เลยตายอีกแล้วเหรอไอ้เว็บชักจะตายเยอะไปแล้วนะเว็บนะโอ้โหตาย infinity เลย <laughs> รู้สึกว่าตายไม่ยั้งเลยโอ้โหมีตายแบบ combo อะไรกูเนี่ย <laughs> เดี๋ยวยังจะถามตัวเองอะไรของกูเนี่ย <laughs> โอ้โหดาบมี3ไซส์ให้เราเลือกครับผม แต่ขอเสื้อได้ไหม อย่างนี้มันก็ยังดีอยู่เว้ย อ้าวโธ่ ไปได้เวลาทำไมเกาะเราอยู่ไกลจากตรงกลางจัง ชึบ เฮ้ยชึบ โอเคได้ โอ้โห เดี๋ยวโอเค thank you โอ้โห thank you ซีรีส์ดักดูนะ เปิดโอ๊ยโอ๊ยของดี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 มีต้องอวดต้องอวด เฮ้ยเดี๋ยวมันตีกันมันตีกันเฮ้ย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 ผมผู้รักษาความสงบแห่งชาติ โอเคมันตีกันทำไมเนี่ย ฮะมาตรงมาตีกันเอ้ยพวกนี้ ไอเด็กไม่ดี หาตีคนอื่นเขาอีแบ้ โอเค เอาทีไปด้วยครับเผื่อไว้มีแบบ เฮ้ยรอบนี้เราน่าจะยึดตรงกลางได้นะครับ รอบนี้เราน่าจะเหนือกว่าคนอื่นมาเดี๋ยวมากูต่อให้ยาฮิวเลยมากูต่อให้ยาฮิวเลยมามึงไม่น่าจะรอดอ่ะ โดดโดดอย่างนั้นแหละดี <laughs> ดีจะได้ไม่ต้องแบบ ทำอะไรเยอะแยะ มาอีกคนนึงครับผม คนนี้น่าจะไม่น่ารอดจากเราได้นะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้อ่อนขนาดนั้นเข้าใจไหมเข้าใจนี่ไงเรียบร้อยครับผมเก็บอีกหนึ่งตัว โอเคเหลือกี่คน เหลือกี่คนนึกเอ้ยใครยิงอ้าวกูว่าจะเก็บมึงไว้สุดท้ายแล้วนะ ยิงกูก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวว่าจะเก็บไว้สุดท้ายแล้วนะ เอ้ยทำไมยิงกันอย่างเงี้ย คิดว่าไม่มีของเหรอ ฮะ คิดว่าของผมไม่ถึงที่จะไปหาคุณได้เหรอครับ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวมึงตายตายตายมึงตายโอเคโหเกือบแพ้ อีบ้า ปลาก็ปลามาติด <laughs> ปลาก็ปลามาติด โถ่เอ้ยเกือบตายโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทิ้ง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 เจออะไรทิ้งไปก่อน โอเคว่าจะเก็บมันไว้สุดท้ายนะครับผมแต่มันเป็นลิงไปหน่อย มันกวนกวนไง อยู่นิ่งไม่เป็นไงกวนไงไม่ใช่กวนธรรมดากวนตีนครับผม สุดยอดไปเลยเดี๋ยวนะ โอ้โหมากวนเราก่อนเราไม่ได้ทำอะไรให้นะเว้ย เอาไปสักดอกไว้สักดอก มันต้องโดนจัดไล่คนเมื่อกี้ อยู่เกาะข้างเราด้วย กวนจีนครับผมบอกเอ้ย <laughs> ตกใจ นึกว่าจะโดดไม่ถึง แน่อันแน่ อันแน่มีทุบบล็อกหนีด้วย อะไร อะไร <laughs> มึงมาพงมาโผล่อะไรเฮ้ย อะไร จะทำอะไรเฮ้ย อันแน่อันแน่มีจุดทีนที เพื่อ โอ้โห เดี๋ยวนะมันทำเราเจ็บเหมือนกันนะไอ้ตัวเนี้ย เอ้า มันอยู่ข้างบนไหมเนี่ยอ๋ออยู่ มันยังอยู่อยู่ <laughs> อ้าวอ้าวอ้าวมึงล่วงมึงจบมึงล่วงมึงจบ กูบอกเลยจบอนาคตมึงอะจบแล้วโอเคเรียบร้อยชนะครับผม แม่นึกว่าจะไม่ชนะซะละ <laughs> นึกว่าจะไม่ชนะซะละ อ้าวโธ่มีสายเล่น TNT แม่ TNT แหละ <laughs> TNT แหละอ้าวโถ่เอ้ยอ่ะโอเคครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะจ๊ะโอเคครับขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมลาก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้านะฮะ เหนื่อยเหนื่อยเล่นมินิเกมนี้เป็นอะไรที่เหนื่อยมากโอ้โถเอ้ย